สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการเลาะซอยโดยต้อมเกรซนะครับมาอยู่ที่สี่แยกนะฮะ ในอดีตคล้ายว่าจะเป็น ใจกลางเมืองก็ได้นะครับในอดีตนะฮะตรงนี้ก็จะเป็น สถานีโทร สำนักงานบริการโทรศัพท์อุบลในยุคแรกๆมาหลายสิบยี่สิบปีมาแล้วนะครับสวัสดีครับ แล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นสำนักงานเทศบาลอุบลนะฮะ ตรงนี้เป็นด้านความปลอดภัยในเรื่องไฟฟ้าไฟนะครับรถดับเพลิง ตรงนี้เป็นสำนักงานอัยการสูงสุด นะฮะปัจจุบันนี้นะฮะ ส่วนอีกมุมหนึ่งของเราก็เป็นนี้เป็นร้านอาหารนะครับร้านนี้ตั้งแต่สมัยผมเด็กๆนะนะฮะมัน มีตำนานเล่ามาเป็นแบบสี่สิบห้าสิบปีสำหรับร้าน ยิ้มยิ้มโภชนาร้านนี้ วันนี้ต้อมเกรซพาท่านผู้ชมมาพบกับตำนานของอุบลอีกร้านหนึ่งตามเข้ามาเลยครับ เดี๋ยวเราเลือกนั่งโต๊ะสบายๆใหญ่ๆตรงนี้ดีกว่านะฮะ เดี๋ยวสั่งอาหารกันแล้วมานั่งคุยกับเจ้าของร้านกันนะครับ สักครู่ครับ วันนี้รายการเลาะซอยนะครับโดยผมต้อมเกรซนะครับพาท่านผู้ชมนะครับมา ชิมอาหารซึ่งถือว่าร้านนี้เป็นตำนานอีกร้านหนึ่งของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเปิดกิจการมานานหลายสิบปีนะฮะ อาจจะย้ายมาหลายที่หรือเปล่าไม่ทราบแล้วก็มาอยู่ที่นี่ที่ผมอ่าเป็นวัยรุ่นอยู่สมัยนั้นก็เจอที่นี่แหละครับกับร้านนี้ยิ้มยิ้มโภชนาครับวันนี้มาพบกับทางเจ้าของร้านนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
เอ่อกมลพรศิริศรีรัตน์นะคะอยู่ร้านอาหารยิ้มยิ้มค่ะจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ครับ ครับร้านยิ้มยิ้มนะครับคุณอ่าผมใช้ชื่อ เล่นแล้วกันนะฮะคุณตุ๊กป่องนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตุ๊กป่องครับร้านเราเนี่ยเปิดบริการมากี่ปีแล้วครับ
เปิดบริการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ค่ะ
สองห้าหนึ่งห้าก็ประมาณอยู่ที่
ค่ะ
สามสิบ
มา
ยี่สิบสี่ปี
สิบห้าตอนนี้ห้า
ห้าห้าสิบก็สี่สิบ
ห้าเก้าสี่สิบสี่ปี
โอ้โหเท่ากับอายุหลายๆท่านเลยนะฮะตอนนี้
ค่ะ
ในช่วงนั้นนะฮะก็เป็นรุ่นของคุณพ่อคุณแม่มาบุกเบิกให้เราตรงนี้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะย้ายมาจากกรุงเทพนะคะก็
อ๋อ
ก็มาเปิดร้านอาหารแห่งแรกแล้ว
คุณคุณครอบครัวครอบครัวเราไม่ใช่คนอุบล
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วแล้ว มีแนวคิดยังไงฮะในช่วงของคุณพ่อคุณแม่ท่านเคยเล่าให้ฟังไหม
อ๋อสมัยก่อนน่ะคุณพ่อก็เป็นเป็นเซลล์ขายยาซึ่งไปตามต่างจังหวัดทั่วประเทศ
ครับ ครับ
แล้วคราวนี้ตอนนั้นคุณพ่อก็เลยบอกว่าเออในเมื่อแบบว่ามีครอบครัวแล้วก็มีลูกสี่คนนะคะ
ครับ
ก็เลยบอกว่าคุณควรที่จะมาอยู่ด้วยกันนะไม่ต้องไปต่างก่อนหน้านี้ออกต่างจังหวัดนี่
ครับ
เดือนหนึ่งจะกลับมาบ้านสักประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ครับ
ก็เลยชวน
คือคือ
ชวนคุณแม่ซึ่งเป็นแม่บ้านเนี่ยมา
มาครับคือท่านผู้ชมครับการขายสินค้าในสมัยอดีตนะฮะจะต้องมีเซลล์มามาแนะนำสินค้าซึ่งไม่เหมือนสมัยนี้สมัยนี้นี่ออนไลน์กัน
ใช่ค่ะค่ะ
นะฮะแชร์กันทาง
ใช่ค่ะ
โพสต์ทางเฟซได้แต่สมัยก่อนจะต้องเป็นผู้แนะนำสินค้านะครับเอาสินค้ามาทดลองใช้
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งต้องใช้เวลาแล้วล่ะนะฮะในรอบของสิบห้าวันสามสิบวันเนี่ยเดินทางตลอด
ใช่ค่ะ
ที่บ้านก็เลยว่าไม่ไม่เอาละอยากจะอยู่ด้วยกันก็เลย
ใช่ค่ะ
ตัดสินใจมาทำที่นี่เลย
ค่ะ
นะฮะแรกๆนี่ขายอะไรบ้างครับ
แรกๆเนี่ยจะเป็นเอ่อ เป็นคล้ายๆกับเป็นร้านอาหารตามสั่งแล้วก็เป็นข้าวต้มด้วยอะค่ะแล้วก็
ครับ อ๋อ
มีพวกโจ๊กมีพวกอะไร
ฮะ มุมนี้ในยุคนั้นเนี่ยเจริญรุ่งเรืองแค่ไหนจำได้ไหม
โอ้เจริญรุ่งเรืองมากสมัยก่อนนี่
ครับ
ที่ร้านอาหาร จะคล้ายๆกับร้านข้าวต้มเป็นร้านข้าวต้มแล้วก็ปิดเที่ยงคืน
ไกลๆไกลๆคล้ายๆร้านข้าวต้มนะฮะ
ใช่ค่ะ
ในยุคนั้นข้าวต้มต้องมีมีดนตรีมีผับมีอะไรเหมือนยุคปัจจุบันนะเนาะคนยุคนั้นมีไหมฮะ
ไม่มีค่ะไม่ มีเอ่อถ้ามีมีไม่มีผับนะคะก็จะมีแต่ แบบสมัยก่อนเขาเรียกไนท์คลับมั้งหรืออะไร
ไนท์ครับครับผม
ใช่ไหมคะ
แล้วก็มีโรงแรมอยู่ข้างๆตรงนี้ด้วย
ใช่ร้านเราเปิดพร้อมพร้อมกรุงทอง
กรุงทองอ๋อโรงแรมกรุงทองนะ
ซึ่งตอนนี้เป็นอีโคอิน
ครับผม
ค่ะ
ก็ได้ได้ผลตอบรับมาดีมากๆนะฮะ
โอ้ดีมากเหมือนเก้าอี้ดนตรีเลยสมัยก่อนสิบสามโต๊ะเต็มหมดเลย
ใช่ไหมฮะ ครับผมแล้วเราได้ขยับขยายร้านไหมฮะในช่วงยุคนั้น
ค่ะ ไม่ค่ะก็ก็คืออยู่ตรงนี้เลย
นะ
ค่ะ
เริ่มแรกๆเลยเนี่ยอาหารที่ขึ้นชื่อของร้านเราเนี่ยคืออะไรครับ
ขาหมูค่ะตอนนี้ก็ยังเป็นขาหมูค่ะ
ผมเห็นมองตรงนี้ขาหมูขาละ สองร้อยสี่สิบ
ใช่ค่ะเป็นอาหารที่เป็น
อ่าฮะ
เป็นขึ้นชื่อของของที่นี่เลย
ครับผม
ค่ะ
อันนี้มีทีมฟุตบอลผ่านมาด้วยนะครับ
ค่ะ
คงเป็นทีมทีมเยือน
อ๋อทีมเยือน
นะฮะแวะมาเที่ยวนะครับขาหมูของเรานะครับขาละสองร้อยสี่สิบเนี่ย
ค่ะ
ขั้นตอนนี้พอจะบอกได้ไหมฮะแตกต่างกับกรรมวิธีของขาหมูที่อื่นยังไงบ้างฮะ ขั้นตอนการการการทำฮะ เรามีพิเศษอะไรไหมเช่นอ่ามีเครื่องเทศของจีนเสริมเข้าไปหรือยังไงเนี่ยฮะ
อ๋อค่ะก็เป็นเครื่องเทศของจีนแล้วก็ ขาหมูเราเนี่ย ถ้าพูดถึงเอ่อใน ในใน ในหม้อหม้อขาหมูเนี่ยหนึ่งหม้อเนี่ย
อืม
มันจะเป็น เป็นเนื้อรสชาติของอาหารที่ที่ทำ แบบ ของเก่าผสมของใหม่ซึ่งตุ๋นไปเรื่อยๆค่ะ
ตุนไปเรื่อยๆอ๋อเราจะเสริมเข้าทับเข้ามา ท่านผู้ชมต้องมาลองชิมดูนะฮะ
ใช่ ค่ะ
เราเราแบ่งขายไหมคือเราไม่ยกขา
ถ้าเป็นราดข้าวก็มีนะคะ
ขายเป็นจาน อ๋อมีราคาด้วย
ใช่ค่ะ
ตกอ่าราคา
จานละห้าสิบบาทค่ะ
ห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมครับต้องแวะมาทานขึ้นชื่อของที่นี่แล้วพระรองนะครับพระรองคืออะไร
ค่ะ ค่ะ ไข่เจียวไชโป๊ค่ะ
ไข่เจียวไชโป๊
ค่ะ
ไม่เคยได้ยินเลยฮะ
จริงๆค่ะเป็นไข่เจียวไชโป๊ค่ะเป็นไข่
มันเป็นยังไงฮะเป็นเป็นยังไงฮะ
เอ่อไชโป๊นะคะแล้วก็มาทอดเป็นไข่เจียวค่ะ
หัวไชโป๊ หวานหรือเค็ม
มีรสชาติหวาน
เราใช้เราใช้หัวหวาน
ใช่ค่ะแต่ก็ไม่ได้หวานมากนะคะเป็นหวานพอดีเป็นไชโป๊ของสุรินทร์
อ่าฮะ ครับผม ครับ เจียว
ค่ะใช่
เป็นไข่เจียวแล้วโปะหน้า
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่นี่คือพระรอง
ใช่ค่ะ
แล้วมีมีนางเอกไหม
หลนเค็มบักนัดก็อร่อยค่ะ
นางเอกคือหลนเค็มบางนัดก็คือสั่งสามอย่างตั้งบนโต๊ะได้เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะก็จะมีขาหมู
ค่ะ
หลนเค็มบักนัด ไข่เจียว
ไข่เจียวไชโป๊ค่ะ
หลนเค็มบักนัดนี่ทางร้านทำเอง
ทำทำเองค่ะ
ผลิตเอง
เออเอ่อเค็มบักนัดไม่ได้ผลิตเองแต่ผลิตจากเจ้าเก่าที่ของดั้งเดิมของอุบลเลยนะคะ
รับ อ่าฮะ อ่าฮะอ่าเรารับมา
ค่ะ ใช่ค่ะแต่เรามาปรุง
รับมาแล้วเราก็มาบิ้วมาบิ้วเสริมเข้าไป
ใช่ ค่ะ
นะฮะราคาอยู่ที่
หลนเค็มบักนัดนี่ราคาเจ็ดสิบบาทค่ะ
เจ็ดสิบบาทนะฮะ
ใช่ค่ะ
นามาสบายๆนะมาสองท่านสามท่านกับอาหาร ชุดใหญ่ๆสามสี่ชุดนะครับแล้วก็มีแกงมามีแกง
แกงเขียว
พิเศษด้วยเนี่ย
ค่ะแกงเขียวหวานก็
แกงเขียวหวานที่นี่ขึ้นชื่อใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมครับไม่ไกลนะครับจากตัวเมืองนะครับแล้วก็ยังอยู่ในย่านของ ธุรกิจในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับลายล้อมไปด้วย สำนักงานของราชการนะครับบริเวณถนนศรีนรงค์นะครับซึ่งเทปที่แล้วเนี่ยเราพาไปชม ตะลุยหมูยอที่ศรีนรงค์แล้ววันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาชมศรีนรงค์อีกฟากหนึ่งของเมืองนะครับวันนี้ร้านยิ้มยิ้มโภชนากับอาหารสี่อย่าง
ค่ะ
ในช่วงกลางวันช่วงเช้าเราก็ยังมีเหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะมีค่ะ
ที่จริงแล้วผมผมผมจำได้สมัยผมเป็นวัยรุ่นเนี่ยผมผมผม
ค่ะ
ผมไปศึกษาที่กรุงเทพนะครับเวลากลับมาเนี่ยจะต้องมาทานที่นี่กับคุณพ่อสมัยท่านรับราชการที่นี่เนี่ยมาทานอาหารเช้าที่นี่ตลอด
ค่ะ
ผมผมยังจำได้นะครับแต่ผมจำไม่ได้ว่าที่นู่นสมัยนั้นขึ้นชื่ออะไรที่ของเราคุณพ่อจะบอกมาที่นี่ตลอด
ก็ จะจะเป็นอย่างนี้ยค่ะอาหาร
เป็นสากลไหม
ค่ะเป็นสากล
เป็นไข่ดาว ใช่ไหม
อ๋อค่ะมีไข่ดาวเอ่อไข่ดาวหมูแฮมไส้กรอกใช่ค่ะค่ะ
ถ้าผมจำไม่ผิด มื้อแฮมในยุคนั้นนะฮะ ที่ผมมานั่งทาน
แต่ตอนหลังนี้ก็จะเป็นไข่กระทะมากกว่า
แล้วผมจะบอกให้ถ้าผมจำไม่ผิดนะข้าวผัดปูหรืออะไรสักอย่างเนี่ยยุคนั้นน่ะ ได้ทำไหมถ้าผมจำไม่ผิดตั้งร้านเราเนี่ยแหละ
ค่ะ ค่ะข้าวผัดค่ะ
ข้าวผัดนะยุคยุคยุคมาหลายสิบปีก่อนแต่คงจะเปลี่ยนเชฟไปแล้วมั้ง
ค่ะ
ไปเปลี่ยนเชฟนะเป็นคุณตุ๊กป่องทำเองเลย
ค่ะใช่ค่ะเปลี่ยนไปหลายรุ่น <laughs> ถ้าว่างก็ทำอะค่ะ
วันนี้ ครับวันนี้คุณตุ๊กป่อง อ่าแนะนำให้ทานโจ๊ก
ค่ะ
ที่
ค่ะ
ที่ที่ร้านเนี่ยนะครับอ่าได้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 วางขายในช่วงเช้านะครับเดี๋ยวผม
ค่ะ ค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะเป็นน้ำผึ้งผสมมะนาวอะค่ะ
ครับ อ๋อครับมีน้ำผึ้งผสมมะนาวครับผม
ที่ขึ้นชื่อตอนนี้นะคะเป็นค่ะ
นี่เรามาทานโจ๊กกันเนี่ยทานโจ๊กหรือทานเนื้อ เนื้อข้าวเขาก่อนนะครับ
ค่ะ
หอมนะฮะหอมหอมน้ำซุป
ค่ะ
หอมน้ำซุปแล้วก็หอมตัวข้าวนะครับ ในสไตล์ของยิ้มยิ้มเนี่ย หมูบด
ค่ะหมูบด
อันนี้เป็นหมูอะไรครับหมูเราทำ
เป็นหมูสับเราก็จะปรุงปรุงเครื่องนะคะใส่ค่ะ
ปรุงเครื่องอืมครับผม เราทานหมูนะครับ อ่า เด้งนิดๆท่านผู้ชม เด้งนิดๆนะฮะแล้วก็มีสไตล์การตอกไข่ที่ แต่งดูให้สวยงามนะฮะตอกไม้สวยงามนะครับ
ค่ะ
ชามนี้เท่าไหร่ฮะอาหารเช้าของเรา
โจ๊กใส่ไข่สามสิบห้าบาทค่ะ
ไม่แพงนะท่านผู้ชมไม่แพงนะครับสามสิบห้าบาทแล้วทางร้านก็ยังมีบริการอาหารเช้ามี
ค่ะ กาแฟโบราณ
กาแฟโบราณกาแฟสดมีไหม
กาแฟสดไม่มีค่ะ
ยังไม่มียังไม่วางนะฮะเนสกาแฟล่ะฮะ
ค่ะ เนสกาแฟมีค่ะ
เรายังมีเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็กาแฟโบราณนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้เมื่อสักครู่พนักงานได้ได้ได้อ่าเสิร์ฟอ่าแก้วนี้ครับ คืออะไรครับที่ที่ที่บอกครับ
น้ำผึ้งผสม น้ำผึ้งผสมมะนาวค่ะ
อ่าฮะ
ค่ะเป็นน้ำผึ้งจากธรรมชาตินะคะ
ทางร้านเรามาบิว
ค่ะ ใช่ค่ะร้านเราก็มาเอ่อ เอ่อ
มาปรุง
ปรุงปรุงรสด้วยมะนาวนะคะค่ะ
อ๋อ ครับร้อยเปอร์เซ็นต์น้ำผึ้งเนี่ย
ค่ะ
อ๋อฮะ แก้วนี้ราคาเท่าไหร่ฮะพี่
ยี่สิบห้าบาทค่ะ
ไม่แพงเลยท่านผู้ชมไม่ไม่แพงจริงๆนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตชิมนะครับ
ค่ะ
กับความหวานเปรี้ยว โอ้โห มันมันมันเหมือน ผมเด็กๆอ่ะ คุณผู้ชมครับมันจะเหมือนไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะฮะ มะนาวดองอ่ะดองไว้ในขวดโหลถ้าถ้าท่านทันในยุคนั้นนะไอ้น้ำแข็งจรวดอ่ะ
อ่า
จูดจูดจูดอะผมผมก็ไม่ไม่ทันหรอกแต่ว่าผมเคยเห็นอ่ะ <laughs> มันก็จะจูดจูดจูดมันจะเป็นกลิ่นกลิ่นของ
ค่ะ
มะนาวอะฮะมะนาวแค่มะนาวดองหรือเปล่าไม่ทราบนะฮะแล้วก็มีหวานของของน้ำผึ้งนะฮะออกมา
ค่ะ ค่ะ
ถ้าไม่เกรงใจนี่ผมปลื้ดเดียวหมดเลยนะเนี่ย
ค่ะ
อันนี้เกรงใจ <laughs> ร้านเราตั้งอยู่ถนนอะไรครับคุณครับ
ตั้งอยู่ถนนศรีณรงค์นะคะตัดกับถนนหลวงค่ะ
ครับผม
ค่ะอยู่ตรงกันข้ามสำนักงานอัยการ
ครับ อ่า
จังหวัดนะคะแล้วก็อยู่ตรงกันข้ามไปรษณีย์
ครับ
อุบลราชธานีค่ะ
เปิดบริการตั้งแต่เวลา
เจ็ดนาฬิกาค่ะ
จนถึง
บ่ายสามโมงค่ะ
คาดว่าวันหยุดจะมีไหม
เออวันก็ไม่ได้หยุดนะคะวันก็ไม่ค่ะ
ไม่มีวันหยุดนะฮะเรามาแวะเวียนมาได้ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนถึงบ่ายสามโมงเย็นนะครับทางร้านยิ้มยิ้มโภชนาเนี่ย
ค่ะ
ต้อนรับท่านอาหารเช้านะครับโจ๊กร้อนๆใช่ไหมฮะแล้วก็มีอาหารเสิร์ฟสไตล์ของฝรั่งด้วยไข่ดาวหมูแฮมสั่งได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะผัดกระทะค่ะ
นะไม่ว่าจะเป็นกับข้าวอาหารไทย
ค่ะ
อาหารเช้าสั่งได้นะครับเราจะมีอาหารเช้าไปจนถึงสายๆเลย
มีได้ทั้งวันเลยค่ะใช่ค่ะ
ทั้งวันเลยอาหารเช้าทานได้ทั้งวันครับแล้วกลางวันก็สะดวกสบายนะที่จอดรถโอ้โหสี่มุมเลยนะฮะเดินมาเดี๋ยวเดียวนะครับลมเย็นๆในช่วงกลางวันนะครับก็ไม่ได้แพงด้วยนะฮะดูจากราคาของน้ำผึ้งเนี่ยยี่สิบห้าบาท
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โจ๊กแสนอร่อยสามสิบห้าบาทเองนะครับแล้วกับข้าวทั่วไปล่ะครับ
กับข้าวทั่วไปก็จะมีเอ่อ ข้าวผัดหนำเลียบหรือว่าปลาเค็มผัดหมูสับของที่นี่ก็อร่อยนะคะใส่พริกเล็กน้อย
โอ้พระเอกพระรองมานะท่านผู้ชมต้องมานะ
ค่ะ
สักครั้งหนึ่งแล้วท่านมาชิมดูแล้วจะรู้ว่านี่แหละตำนานของเขาเปิดบริการมาสี่สิบกว่าปีเขาอยู่กันได้ยังไง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อยู่ได้เพราะว่าหนึ่ง คุณภาพ
ค่ะ
นะฮะคุณภาพของของทางร้านเนี่ย จะมีเกรดนี้มาตลอดนะฮะไม่ด้อยไปไม่ด้อยกว่าทุกปีนะครับสี่สิบปีการันตีรับประกันแน่นอนนะครับ ถนนศรีนรงค์ตรงสี่แยกนะครับหรือถ้ามาไม่ถูก ชาวต่างจังหวัดนั่งแท็กซี่มาบอกว่ามาที่เทศบาลอุบลนะฮะตรงอ่าเขาเรียกอะไรฮะดับเพลิงอุบล
ค่ะ
ถ้าท่านมายืนอยู่หน้าดับเพลิงจะมอง
ค่ะ
ดูสี่แยกมองเห็นเลยหรือบอกแท็กซี่บอกว่า ตุ๊กตุ๊กบอกเลยบอกว่าอยู่ที่บริเวณไปรษณีย์เดิมหรือองค์การโทรศัพท์เดิม
ค่ะ ค่ะ
นะฮะสำหรับคนรุ่นเก่าจะทราบจะมาตรงนี้เลยหรือถ้าคนรุ่นใหม่ก็ตรง
ค่ะ
นี่แหละดับเพลิงอุบลแล้วก็ตรงข้ามกับอัยการนะครับ เดี๋ยวเดียวเองทักมานะฮะราคาไม่แพง ในช่วงท้ายของรายการอยากให้เจ้าของร้านนะครับได้แนะนำ
ค่ะ
อ่าและเชิญชวนลูกค้ามาที่ร้านเราหน่อยครับเชิญครับ
ค่ะ ค่ะทางร้านยิ้มยิ้มโภชนาจังหวัดอุบลราชธานีนะคะขอเชิญชวน เอ่อทุกท่านนะคะถ้าได้แวะเวียนมาที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะก็ขอเชิญมาลองชิมอาหารซึ่งเป็นร้านที่เปิดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะคะยินดีต้อนรับค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ครับการันตีแล้วนะฮะสี่สิบกว่าปีนะครับท่านผู้ชมครับร้านดีๆอย่างนี้นะครับ หาโอกาสแวะเวียนมาสักครั้งนะครับชวนเพื่อนสนิทมิตรสหายนะฮะหรือจูงลูกหรือลูกจูงคุณพ่อคุณแม่มาย้อนอดีตกันที่นี่และหลายท่านในยุคนั้นคงจะจำร้านนี้ได้แวะมาทานสักครั้งนะครับนะฮะบริการบริหารโดยคนรุ่นใหม่
ค่ะเชิญชวนนะคะ ค่ะ
กระทั่งคุณแม่ก็ยัง ก็ยังนั่งเป็นเป็นที่ปรึกษานะคะให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องอาหารด้วยนะครับท่านก็ยังนั่งเป็นที่ปรึกษาอยู่นะครับมานะครับวันนี้รายการเลาะซอยโดยต้อมเกรซพามาชิมแล้วมาบอกสถานที่แล้วรสชาติก็บอกไปหมดแล้วสถานที่บอกไปหมดแล้วถ้าท่านผู้ชมยังไม่ยอมมาผมและคุณก็จะหยิกพุงคุณมาเบา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้เนื้อเขียวเลยนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ